สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน ICHIBANSHO Figure นะครับหรือว่าตัวงานจับฉลากนั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Oversea นั่นเองนะครับซึ่งหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างจะไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะเช็คดูข้างในกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะในกล่องก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวนะครับ นี่จะเป็นลักษณะของถุงเดียวแบบนี้นะฮะแยกเป็นสี่ช่องก็คือจะมีครึ่งบน ครึ่งล่างนะฮะมีเสาสองเสาแล้วก็มีฐานข้างล่างแบบนี้สี่ อ่าเราจะมาแกะดูตัวข้างในกันดีกว่า ตัวนี้นะฮะจะเป็นซูเปอร์ไซย่าโกจิต้านั่นเอง อ่า อันนี้ครึ่งบนนะครับมันจะมีพา bubble ห่อส่วนหัวไว้ด้วยนะฮะอันนี้ อ่า ซึ่งการลงสีนะครับก็จะมีเป็นพวกไฮไลท์เนี่ยตามร่องกล้ามเนื้อเหมือนกัน นี่ฮะสองฝั่งเลยจะมีร่องสีนะฮะส่วนหัว จะไม่มีเป็น ไฮไลท์ส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ อาจะเป็นสีเหลืองปกติน่าจะประมาณนี้ จะปล่อยพลังออกมาด้านหน้าอยู่อย่างนี้นะฮะตัวเสื้อ ก็มีไฮไลท์ตรงช่วงปกคออย่างนี้นะฮะอีกนิดหน่อย เป็นไฮไลท์สีอีกนิดหน่อยนะฮะ ส่วนครึ่งล่างนะครับตัวกางเกงเนี่ยก็จะมีไฮไลท์สีนะตามร่องกางเกงเป็นเงา บ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ ตรงรองเท้าตรงผ้าคาดเอวก็จะมีตรงมีผ้าคาดเอวเนี่ย เป็นไฮไลท์นิดนึงนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ แล้วทีนี้เสานะครับมันจะเป็น เสาที่เสียบข้างหลังหนึ่งอัน เสาแบบรองอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ เป็น ฐานใสอีกอันหนึ่ง อ่า ทีนี้อ่ะเราลองประกอบตัวนี้ดูก่อน ประกอบแล้วมันก็จะอยู่เป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นท่าที่กำลังจะปล่อยพลังอยู่นี่ แบบนี้ นะฮะรายละเอียดตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ลงสีงานเป็นงานที่ลงสีโอเคนะทุกตัวที่รีวิวมาเนี่ย ลงสีออกมาได้ดีมากเลย อ่านี่เราใส่เสาข้างหลังแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรองขา นะครับ นี่ ตัวนี้มันจะมาลองตรงเป็นช่วงก้นนิดนึงแบบนี้ นี่ อ่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูมา อ่ารายละเอียดจะอยู่อย่างนี้นะฮะนี่ ชึบ นะครับ อืม ส่วนความสูงของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสามเซนซึ่งก็เป็นความสูงปกติของตัว ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับไซส์มันจะเท่าๆกันเกือบทุกงานทุกตัวนะที่รีวิวมา กับตัว Super Saiyan Gogeta นะครับตัวนี้นั่นเอง อ่าถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ